ครับผมสวัสดีช่องเจริญนินคนบ้านๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็อยู่ใน ช่วง playlist ของแบ่งปันหนุนใจแล้วก็ เป็นกำลังใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พิเศษสุดนะครับ ได้ สาวน้อยจากออสเตรเลียมา เป็นผู้แบ่งปันหนุนใจให้พี่น้องได้รับชมและรับฟังนะครับ ก็เป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ ก็รู้จักน้องเขามาก็หลายปีแล้วครับ ก็ปกติบ้านน้องเขาก็อยู่ที่พัทยานะครับ เขาก็จะมาทุกๆปีนะครับ ถ้าไม่มีสถานการณ์อะไรที่ เหมือนปัจจุบันนี้ครับ ก็จริงๆนัด ทุกปีก็จะนัดน้องเขา <laughs> เจอกันทุกปีแต่ว่า ก็หลังจากที่ มี สถานการณ์หรือว่าโควิดนี่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ก็ปีนี้น้องเขาน่าจะมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมาตุลานะครับ ก็ playlist นี้ก็เป็น playlist ที่หนุนใจ ให้พี่น้องสู้ๆกับการทำงานการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะให้น้องเขามาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันเรื่องราว การใช้ชีวิตอยู่ ที่ออสเตรเลียว่าใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ การเป็นอยู่ของน้องเขายังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาติดตามน้องเขาดูว่าเรื่องราว ว่าน้องเขาอยู่ยังไงในออสเตรเลียนะครับ เอามาดูกันว่าน้องเขาให้น้องเขาแบ่งปันหนุนใจให้พี่น้องในการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับ เอาโอเคครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบจะมา พอดีมีพี่คนนึงนะคะ ชื่อว่าช่องพี่หมูจิรนันท์คนบ้านๆนะคะ เจี๊ยบก็รู้จัก กับพี่หมูมาสักพักแล้วก็ประมาณสัก ปีหรือ2ปีได้นะคะ แล้วพี่หมูเขาอยากจะถามข้อแรกเขาถามเจี๊ยบมา4ข้อนะคะ ให้เจี๊ยบตอบ4ข้อเดี๋ยวเจี๊ยบจะตอบพี่เขาเป็นทีละข้อไปนะคะ ข้อ1พี่หมูถามเจี๊ยบว่าปัจจุบันน้องเจี๊ยบทำอะไรในออสเตรเลียนะคะ ชื่อเจี๊ยบค่ะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เจี๊ยบทำผู้ช่วยพยาบาล เจี๊ยบทำอยู่2โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลตอนเช้าทำที่เบ็กซ์ลีย์นะคะ แล้วก็ตอนบ่ายทำที่สกาลาวินีนะคะ ทั้งสองโรงพยาบาลตำแหน่งเดียวกันนะคะครองตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลนะคะ เจี๊ยบทำผู้ช่วยพยาบาลมาตั้งแต่ปี 2008 นะคะ 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 21 13 ปีนะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาล 13 ปีนะคะ ผ่านไปนะคะ จะเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะ 13 ปีค่ะ แล้วก็ที่ออสเตรเลีย ยากไหมในหาอาหารไทยกิน ไม่ยากเลยค่ะ จะบอกเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ เมืองไทยว่าคนที่มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ หาของไทยง่ายมากนะคะ เขาจะมีร้านอาหารแบบ grocery ที่ใกล้ๆบ้านก็มาแลนดาเฮิร์ตฟิลด์แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเก๋ๆหน่อยก็ไปในเมือง หรือว่าอยากจะขับรถเที่ยวเล่นๆก็ไปที่แคปพารามาตานะคะ แล้วก็ผักอาหารไทยส่วนมากก็จะเยอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีคนเอเชียอยู่เยอะ คนจีน คนฟิลิปปินส์ คนอินเดียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมคนไทยเวียดนามเยอะมากนะคะ ข้อนี้หากินง่ายค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ข้อนี้หาไม่ง่ายหาง่ายมาก แล้วก็พวกอะไรอะน้ำมันหอย เครื่องปรุงแกงอะไรเงี้ยก็มีง่ายมากนะคะ เจ๊ก็เข้าไปในเมืองแล้วเจ๊ก็ ซื้อมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็น frozen ทิ้งเอาไว้นะคะ ข้อ2ผ่านไปเรื่องอาหารการกินหาง่ายมากค่ะ แล้วก็ เพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวนะคะ หากินง่ายสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ยุ่งยากมีทั้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ มีทั้งข้าวกล้อง มีทั้งข้าวเขียวๆอะค่ะ ข้าวเม่า ข้าวเม่า ข้าวเม่ายังมีเลยค่ะ ค่าครองชีพแพงไหม ค่าครองชีพแพงค่ะ อันนี้เจี๊ยบ พูดเลยนะคะว่าซิดนีย์นะคะเป็น ประเทศที่ซิดนีย์ค่าครองชีพแพงมาก ใครยังไม่รู้ลอง search เข้าไปใน Google ได้นะคะ คือว่าออสเตรเลียซิดนีย์ค่าครองชีพแพงมาก อย่างค่าคอนโดค่าอย่างค่าเช่าห้องคอนโดนะคะ อย่าง1ห้องนอนน่ะ 460 เหรียญนะคะ ค่าเช่าห้องนอนน่ะ ค่าเช่าห้อง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ dining room รวมกันนะคะ 460 ตอนนี้มันขึ้นมาเป็น 480 แล้วค่ะ เมื่อก่อนที่เจี๊ยบเคยเช่าอยู่นะคะ เมื่อก่อนที่เคยเช่าอยู่นะคะ เจี๊ยบรับรองมีความรู้สึกว่า ซิดนีย์ค่าครองชีพแพงมากๆนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดเราทำงานนะคะ สามารถอยู่ได้ค่ะ คือว่าถ้าเกิดเราทำงานอยู่ที่ซิดนีย์นะคะแล้ว ได้ค่ะ ส่วนมากคนไทยก็จะแชร์กันอยู่นะคะ แบบเช่ากัน2ห้องอะไรเงี้ย แล้วก็แชร์ค่าห้องกันนะคะ อะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบนี้มากกว่านะคะ ค่าครองชีพแพงค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีงานทำที่ซิดนีย์รับรองรอดค่ะ แล้วรับรองรอดว่ามีเงินเก็บส่ง แล้วมีเงินเก็บนะคะ ส่วนมากคนไทยที่อยู่ซิดนีย์อ่ะเขาจะเก็บเงิน แล้วเขาจะเก็บเงินส่งกลับบ้านนะคะ คนไทยที่นี่แล้วเด็กไทยที่นี่น่าจะขยันมาก จะเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็ส่งกลับบ้านที่ประเทศไทยแล้วให้พ่อแม่ปลูกบ้านซื้อรถ อันนี้เจี๊ยบเห็นมาเกือบ เจี๊ยบใช้ชีวิตอยู่ที่ซิดนีย์มาเกือบ 20 ปีนะคะ เจี๊ยบรับรองว่าเด็กไทยที่นี่นะเป็นคนที่ขยันมากๆ แล้วก็ ภูมิใจ คนไทยด้วยกัน แล้วก็ภูมิใจแทนครอบครัวของเขา ภูมิใจแทนพ่อแม่ของเขาด้วยนะคะ ที่ส่งลูกมาเรียนแล้วลูกของเขานะคะ เด็กนักเรียนไทยบางคนทำงาน2ที่ทำงาน2ร้านอาหารไทย แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านนะคะ นี่คือข้อดีของคนไทย คนไทยเป็นคนที่ขยันค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็ส่วนมากเจ้านายจะชอบคนไทยเป็นพิเศษเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ ข้อ4ผ่านไป ข้อที่4นะคะ ข้อ3ผ่านไป ข้อที่4วิธีการปรับตัวให้กับเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันน้องเจี๊ยบทำยังไงบ้าง สถานการณ์ปัจจุบันโควิดใช่ไหมคะ เจี๊ยบต้องขอบคุณเลยนะคะ ที่ข้อนี้คือว่าเจี๊ยบโชคดีมากๆนะคะ ที่เจี๊ยบอยู่ ในการทำงานที่แบบว่า เขาไม่ได้หยุดพักงาน ไม่ได้ตัดชิปเรา ไม่ได้ หักอะไรเลยเจี๊ยบเพราะว่าเจี๊ยบเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะเขาต้องแล้วช่วงที่โควิดนี้มานะคะ เขาต้องการผู้ช่วยพยาบาลมาก เจี๊ยบก็เลย ไม่มีการปรับตัวมากค่ะ แต่ การปรับตัวของเจี๊ยบก็คือ ของคนอื่นอาจจะโดนที่นี่นะคะ อาจจะโดนลดชิปการทำงาน อาจจะโดนลดวัน หรือว่าอาจจะมีแบบ เจ้านายเขาเป็นร้านอาหารไทยใช่ไหมเขาอาจจะหยุด ที่พนักงานทำงานร้านกาแฟ coffee อะไรเขาอาจจะหยุดอะไรเงี้ย น้องๆเขาอาจจะไปหางานเสริมอย่างอื่น อาจจะไปทำร้านอาหารไทยร้านอื่นหรือว่าไปส่ง แต่ในส่วนตัวของเจี๊ยบเจี๊ยบอะโชคดีที่ว่าเจี๊ยบไม่โดนลดชิปนะคะ แล้วก็ยังมีงาน ทำอยู่เหมือนเดิมนะคะ ปรับตัวของเจี๊ยบก็คือว่า เจี๊ยบพยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ ออกกำลังกายแล้วเวลาออกไปไหนเจี๊ยบก็ใส่มาสก์นะคะ แล้วก็ use centralized hygiene นะคะสำหรับ hand นะคะ เวลา touching อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทิ้งระยะห่างนะคะ ทิ้งระยะห่างเวลาเราออกไปไหนนะคะ ถ้าอยู่ในบ้านก็ทำตัวปกติ เจี๊ยบว่าข้อนี้เจี๊ยบไม่ค่อยได้ปรับตัวอะไรมากนะคะ แต่พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้น สุดท้ายขอให้น้องเจี๊ยบฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องคนไทยในต่างแดนสู้ๆ ในประสบการณ์ของเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบอยากจะบอกว่าคนไทย เป็นคนขยัน คนไทยมีความจริงใจอ่อนโยน แล้วก็น่ารัก แล้วก็ถ้าเกิดคนไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกนี้นะคะ ถ้าเกิดใครตกงานไม่มีงานทำ เจี๊ยบขอให้ทุกคนได้งานทำนะคะ แล้วเจี๊ยบขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ แล้วก็เดินก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะ กับคนไทยหลายๆคนนะคะ ขอให้ค่อยๆก้าวไปนะคะ เดี๋ยวก็จะผ่านไปเองค่ะ แล้วเจี๊ยบหวังว่าประมาณสัก September ตุลาพฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายลงแล้วนะคะ เจี๊ยบหวังว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะว่าทุกคนที่นี่นะคะก็จะได้วัคซีนแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะค่อยๆดีๆขึ้นนะคะ พูดถูกไหมอะ ก็จะขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรง ใครมีงานทำก็ทำงานของตัวเองไปนะคะ ใครไม่มีงานทำก็ลองมองหางานเพิ่มขึ้น แล้วก็ ถ้าเกิดใครยังไม่มีงานทำอีกแต่อยากมีรายได้เสริมก็ทำ YouTube ได้นะคะ แบบเจ๊ก็ทำ YouTube นะคะ ค่ะอย่างนั้นเจ๊ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรให้สมความปรารถนา ขอให้ ทุกคนมีความสวย มีความหล่อ ขอให้ทุกคนน่ารัก ขอให้ทุกคนจริงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บายค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับน้องเจี๊ยบนะครับ ก็ถือว่าได้แรงบันดาลใจและก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวน้องเขานะครับว่าการทำงานที่อยู่ในต่างแดนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสาวน้อยที่ ถือว่าสู้ชีวิตนะครับ ก็ น้องเขาก็อยู่นู่นหลายปีแล้วเขาก็ปรับตัวปรับอะไร ก็ไม่ง่ายเลยนะครับ กว่าจะ มาถึงทุกวันนี้กว่าจะ ผ่านอุปสรรคมากมายที่ ในการทำงานที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องเจี๊ยบอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ ในการที่เสียสละเวลาในการทำงาน มา อัดคลิปมาสวอปคลิปให้ พี่น้องได้รับชมและก็รับฟังเรื่องราวของน้องเจี๊ยบนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอให้พี่น้องสู้ๆนะครับ สู้ๆกับทุกๆเรื่องราวนะครับ สู้ๆกับการทำงานการดำเนินชีวิตการเป็นอยู่ในทุกๆวันของพี่น้องนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอ ให้พระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรให้พี่น้องทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตในการทำงานนะครับ ขอให้มีความสุขและก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ